ผมว่ารับตามรับแนวรับหมอเราคือตลาดตอนนี้เป็นตลาดที่แบบคล้ายๆแบบหมดสิ้นหวัง
ครับ
เกือบกับทุกเรื่องเลยนะทั้งผลประกอบการทั้งรัฐบาลทั้งเศรษฐกิจอะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นแนวรับที่น่าจะแข็งแรงที่สุดคือระดับวีกับระดับมัน
อืม อืม
หัวโสนะครับ
ครับ
ผมว่าเราตั้งตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นกราฟมีแนวรับที่สามสิบเก้ามั้งที่หมอแสดง
สามสิบเก้ายี่
สามเก้าห้าสิบ
อ่าสามเก้ายี่ห้าครับพี่เปียกโลเดิมครับ
โอเคก็ บวกลบนิดหน่อยตามสภาพเอานะครับก็นี่คือแนวรับของกราฟครับ
อืม ครับ
แล้ววันนี้ผมจะใช้กราฟวีคเป็นหลักในการสร้างแนวรับในสัปดาห์นี้ซึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวจะออกแนวรับให้นะครับ
อืม อันนี้
ทีนี้ไปดูไปดูกราฟแล้วต้องดูคู่กับตัวเอ่อ K-Bank นะครับ
เคแบงค์ครับ เคแบงค์นี่เรามีเรื่องของปันผลด้วยแต่ว่า เคแบงค์แนวรับที่พี่เปียกให้ใน week เนี่ยเป็นเส้นห้าสิบ week นะครับพี่เปียก
ครับผมครับผม
นี่ครับ ร้อยห้าสิบจุดเก้าอันนี้เป็นตัวเลขใน
ก็
week นะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็อีกตัวที่ดูคือ Advance ครับ สามตัวนี้เขาเป็นเขาเป็นถือว่าเป็นเครือเดียวกัน
อืมครับ
เราไม่ต้องไปดูไทยคมเพราะว่าไทยคมมัน
Advance ก็สองร้อยเจ็ดสิบครับเส้นห้าสิบ week ครับพี่เปียก
ครับครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมจะไปจดนะพรุ่งนี้ผมจะออกแนวรับนะครับ Advance สองเจ็ดศูนย์นะครับตัวกราฟ เท่าไหร่นะครับ
สามสามเก้าสองห้าครับ
สามเก้าสองห้าแล้วก็ตัว
เคแบงค์ประมาณร้อยห้าสิบเอ็ดครับพี่เปียก
โอเค
ครับ
พรุ่งนี้จะออกแนวรับนี่บอกบอกในไลฟ์เลยนะครับพรุ่งนี้ออกแนวรับคือเราต้องมีที่มาที่ไปเวลาให้แนวรับ ทีนี้หน้าที่ของลูกค้าหรือคนฟังไลฟ์ก็ไปดูจังหวะบวกลบสภาพตลาดเอาผมจะบวกลบไม่เยอะในจากตรงนี้แหละครับ
ครับ
แต่นี้มันมีเราว่าไปเลยนะครับเซ็ตไม่ต้องไปดูนะครับเพราะว่ามันมันอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
คือยังเดายากว่าถ้าเกิดยุบสภาเนี่ย
ครับ
เซ็ตจะลงขึ้น เอ่อให้ให้ให้ผมเดาเนี่ยเผลอๆมีขึ้นจังหวะยุบสภาแต่ผมเชื่อว่าเขาไม่น่าจะจบ วันนี้ผมเห็นคุณอนุทินแกย้ายของออกมาแล้ว
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะภาษานักวิเคราะห์เรียกผ่อนคลาย <laughs> ผ่อนคลายความตึงเครียด <laughs> นี่เนี่ยจะจะผ่อนคลายคือตอนนี้ทุกคนเครียดเลย ผมนี่โอ้โหผมปวดหัวเลยคือ จริงๆก็ปวดหัวกับคนไข้ช่วงนี้คนไข้เยอะแต่ว่า <laughs> บอกปวดหัวกับที่ที่เต็มข่าวเต็มไปหมดเลยแล้วก็ วิเคราะห์กันไปทั่วแต่ว่าผมก็ พวกเรานะผมวิเปียคุณแบงค์เนี่ยก็พยายามชี้เห็นประเด็นการลงทุนนะพวกเราต้องดูประเด็นการลงทุนแล้วก็แนวรับที่พี่เปียก เอ่อโพสต์หรือว่าบอกพวกเรามันเป็นกราฟ week นะครับหลายท่านที่เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่ week นะอยู่ที่กราฟ week นะเราต้องเขาเรียกว่าต่อรองเราเราเป็นผู้ต่อรองตรงนี้เราเป็นผู้ต่อรองแต่เวลาหุ้นขึ้นเนี่ยเราไม่ใช่ผู้ต่อรองนะพี่เปียก
ครับ เราเป็นผู้ไล่ตาม
ใช่ครับ อันนี้สามตัวนะมี Advance มี K-Bank แล้วก็มีเอ่อเมื่อกี้อะไรนะ เอ่อเอ่อกราฟ
เอ่อเคแบงค์แอดวานซ์ครับครับ
ครับสามตัวละ